ร้อยมาลัยทุกคน เอาเนื่องในวันแม่ปีนี้เนาะ ขอให้แม่ๆทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแข็งแข็งแรงเนาะ เออ มีความสุขหลายๆเด้อ พบเจอกับสิ่งดีๆ เอานี่แหละเนื่องในวันแม่ของประเทศไทยนะ เนื่องในวันแม่ บ่มีอีหยังให้เนาะบ่มีอีหยังเป็นราคาให้ดอกแต่ว่ามีแต่ ความกตัญญูใจกตัญญูกตเวทีของน้องก่อนนี่แหละ เอออย่าให้เด้อวันนี้เด้อ
อืม
อย่าให้เด้อ อย่าทางคนให้ทางนี้ให้
อืมอันนี้ให้หัว
เออเจ็บหัวนะทางนั้นให้เจ็บหัว มื้อนี้ค่ะเป็นมื้อวันแม่วันนี้ค่ะ
นะ
เออวันแม่ของประเทศไทยที่เราก็เลยโทรหาที่เจ้า
แต่วันแม่เอาว่าสิห่วย
เอาพวงมาลัยสุขสันต์วันแม่
ว่าสิโทรหาบ่เลยทันได้โทร
ดูสิดูสิ อืมอืม ให้แน่นแน่น เราร้อยเสร็จแล้วเราก็ต้องทำแบบนี้ให้มันแน่นๆ ไง
ทำไมมันเป็นแบบนี้แบบนี้
นี่คืออะไรรู้ไหม
แบบนี้ใช่ไหมพี่ปาย
แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ อ่าทุกคน หลังจากที่เรามา แต่วัดเนาะ น้องธิดาเพื่อนพาเราห้อยดอกไม้ทุกคน เนื่องจากว่า มื้อนี้เป็นวันแม่แห่งชาติของประเทศไทย นี่ เราก็เลยว่าจะมาไหว้ อ่า ครูบาอาจารย์แล้วก็แม่แล้วก็ยายเนาะเออยายอรุณแม่ผึ้งเนาะแล้วก็อาจารย์แล้วก็ตาเพิ่น นี่ ก็เลยพากันไหว้ก็ก็เลยพากันอ่าห้อยนะคนห้อยดอกพุด นี่เป็นจั่งใดน้อดอกพุดเรา เราหากันได้ส่ำนี้ ตอนนี้ก็คือน้องธิดาพาเดี๋ยวเปิด YouTube ทุกคนเปิดพาเดี๋ยวเออห้อยจั่งใดน้อเบิ่งตามเลียนแบบเขานี่แหละ นี่ทุกคน หากันได้ส่ำนี้เองนะ อืมเราก็เฮ็ดประมาณสองพวงทุกคนอันนี้ก็เข็มก็เป็นเข็มร้อยมาลัยเลยนะ อืมนี่ยาวเติบทุกคน เอาคือจั่งใดได้อยู่บ่
แบบนี้ใช่ไหมพี่ปาย
ใช่สับวางสับวาง
จะฟังอยู่
อืมสับวางโอเค ประมาณนั้นแหละ เป็นนะโอ้
ตั้งใจทำมากเลย
ตั้งใจทำเด้อ บ่ตั้งใจมันบ่งาม <laughs> อ่าทุกคนนี่
คุณ
เนื่องในวัน
คุณลูกแท้ๆบอกมาทำ
<laughs> สร้างว่า เดี๋ยวธิดาธิดาว่าไม่นุ เอาหยังกี้อะ
คุณ ไปดู
เป็นยังไง เอาเอ้าที่ปาดนั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่น
เป็นยังไง
ลูกแท้ๆบอกมาทำ
ลูกแท้ๆลูกแท้ๆไม่มาทำมัน เอาสั่งว่าเอานี่แหละเฮาก็เฮ็ดนี่แหละเฮาเป็นผู้หญิงเฮาเฮ็ดแล้วก็ไหว้นำกันหั้นล่ะเออนี่แหละ มังกรเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็เลยได้พากันเฮ็ดนี่แหละแล้วก็ไหว้นำกันนี่แหละ อืมเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้มันแล้วให้มันงามเด้อ นี่เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยเด้อเฮ็ด ร้อยมาลัยทุกคนเอาเนื่องในวันแม่ปีนี้เนาะ ขอให้แม่ๆทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแข็งแข็งแรงเนาะเออมีความสุขหลายๆเด้อพบเจอกับสิ่งดีๆ เอา นี่แหละเนื่องในวันแม่ของประเทศไทยนะ อืมวันแม่ของประเทศลาวฮู้บ่วันหยัง
สิบแปดเดือนสาม
วันงามของแม่ ลูกลูก นั้นสุขใจแท้วันแม่สากล
ทำไมร้องเพลงไม่เป็นเลยนะคะเนี่ย
<laughs> ก็คือวันแม่ของ ประเทศลาวก็คือวันที่แปดเดือนสามทุกคนวันที่เจ็ดวันที่แปดเดือนสาม วันแม่ เอาเฮ็ดมานี่ธิดาจัดการ
ต้องพี่ปรารถนาให้น้องนั้นทำให้พี่มังกร ทำไมทำสวยจังอ๋อรู้แล้ว
เราต้องทำกว้างๆไง ธิดานี่เสียบกลางเลยนี่ต้องเสียบขอบนี่
แบบนี้ใช่ไหม
เราต้องดูก่อนนะ
จะทำไม
เราต้องจัดก่อนเนี่ยยังยังไม่ได้จัดมาเลย ต้องทำตามเป็นเข็มนาฬิกา
ยังไง
ก็เรียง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 กันไง
ทำไปมาลงมาเรียนเนาะ
เรียงเรียงกันเลย วันที่แปดเดือนสามวันงามของแม่ ลูกลูกไม่สุขใจแท้วันแม่สากล ทุกคนก็อวยพรใส่ให้แม่ของลูกสุขกายและใจ เป็นห่มโพ เป็นห่มไทรของลูกตลอดไป
นี่ใช่ไหม อู้ทำใหม่ทำใหม่
เพลงลาว เพลงลาวที่ทำนองประเทศไทย
ไม่สวยเลย
เราต้องค่อยๆทำต้องใจนิ่งๆใจร้อนนี่ขาดมาเลยใจร้อนนี่ ประเภทนี่งานละเอียดเลยนี่งานเนี่ย
พี่ป่าทำยังไง
ต้องทนุถนอม
และถึงอยู่คนละขอบฟ้า
เอาทุกคนบาทนี้ก็ได้
แต่ใจอยู่ติดกัน
ทั้งห้อยพวงมาลัยทั้งฮ้องเพลงแหละบาทนี้ฮะ
จิตจะสั่นแล้วนึกเป็นห่วงหลา
คันสีห้อยพวงมาลัยบ่เปิดเพลงมันก็สีเศร้าเกินไปทุกคน
ยไว้ โอ้ยก็เศร้าเด็
นี่แหละเพิ่นก็เลยเอ้า ฮ้องเพลงไปนำว่ะ ทั้งเฮ็ดและก็ทั้งฮ้องไปพร้อมเนาะเออทั้งซ้อมไปพร้อมมันจึงบ่เสียเวลาเลยทุกคนมือก็เฮ็ดไปปากก็ฮ้องไปทุกคนเอ้านี่แหละ
ไปซื้อรังนกไปให้แม่พึ่งไหม
มีเงินเหรอ มี
มียี่สิบบาท
อ้าว <laughs> ผู้ใดขายยี่สิบบาทนี่ <laughs> ถ้ามีคนขายยี่สิบบาทก็สิซื้อให้อยู่ดอก เออลังแท้เลยได้ลังโลกแท้เลยได้ยี่สิบบาท <laughs> เอาลำลำ
คิดถึงจนเป็นบ้าเออ
เออ
ยังยัง
คี
กลางคืนนอนภาวะจนซึมเสือบ่มีฮะเอ้ย
พี่ปัดกำลังซ้อมตาม
ขออีกเทียบ่มีสางนี่ประมาณนี้
อืม
คิดถึงจนเป็นบ้าเออกลางคืนนอนภาวะจนซึมเสือบ่มีสางแม้แต่เดือนแต่ยังก็ยังคิดฮอดเจ้ายามกินข้าวก็จมหาและถึงอยู่คนละขอบฟ้า
เออ เออ ว้าวสวยมากเลยธิดาทำเองวันนี้
ไม่ค่ะทำกับพี่ป่า
โอ้นี่ทุกคนนี่น้องธิดาเพิ่นเฮ็ดพวงมาลัยนะ
มาดูพี่มังกรกับทำอะไร
พี่มังกรก็ทำคือกันนี่เขียนการ์ดการ์ด
อืมช่วยกันเยอะมากเลยค่ะ
การ์ดบอกรักแม่เพิ่นว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เฮาเฮ็ดทุกคนนี่ป้าติดเพชรพร้อม
อันนี้ก็พวกเราทำใช่ไหมคะ
เออใช่พวกเราทำอันนี้กันเลยนี่ทำหกสิบบาท <laughs> อ๋อโอเคเอ้านี่น้องธิดาทำพวงมาลัยพร้อมทุกคนเนื่องในวันแม่วันแม่แห่งชาติของประเทศไทยเด้อนี่เอ้าน้องมังกรกะบ่แม่นว่าบ่เฮ็ดสวยนะทุกคนนะเพิ่นตั้งใจเฮ็ดได้นี่ได้โอ้น้องมังกร
สิบสอง หรือยัง ไม่คือวาดหลายแท้ภูเขากับไปมากแล้วบัดนี้
เพิ่นแต้มการบอกรักแม่หั้นนะ
<laughs> ไปภูเขาน้ำได้นี่
อืมนั่นน่ะความร่วมมือของสามคนสิเฮานี่เขียนการ์ดทุกคนมีมิติอยู่เด้อ้าวนี่แหละทุกคนเนื่องในวันแม่บ่มีอีหยังให้เนาะบ่มีอีหยังเป็นราคาให้ดอกแต่ว่ามีแต่ความกตัญญูกตัญญูกตเวทีของน้องก่อนนี่แหละเอออย่าให้เด้อวันนี้เด้อ
อืม
อย่าให้เด้ออย่าทางคนให้ทางนี้ให้
อืมท่านนี้ให้หัว
เออเจ็บหัวนะทางนั้นให้เจ็บหัวเอาเอาเบิ่งน้องกันเด้อว่าวันนี้เราจะได้มีน้ำตาไหมเออซึ้งเด้อคิดว่านะเอ้ยว่ามังกรต้องให้แล้วแหละมังกรต้องอ่านให้ฟังว่า
อืมโอ้ย
หนูรักแม่นะครับ
ต้องอ่านเนาะ
ตื่นตันใจเปิดเพลงดังๆอีกอ้าวเพลงก็ซึ้งตรงเดียวเลย
ดังๆเลยเหรอ
<laughs> เอาทุกคน
เสร็จหรือยังนี่ภูเขาก็ไปมาแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนเตรียมตัวก่อนทางคนก็จัดโต๊ะจัดตั้งแล้วเรียบร้อยแล้วน้องธิดาก็ได้เอานี่แหละกตัญญูกตะเวทีของ
กระเตอะบ่
อืม กระเตะเวที <laughs> สั่งว่า <laughs> เอาเดี๋ยวรอเบิ่งรอเบิ่งทุกคนนี่แหละวันแม่ยิงเออวันแม่ยิงเนาะวันแม่ยิงแห่งชาติวันแม่
ที่เหลือดินสออยู่ไหน
หึ
แห่งชาติ
ที่เหลือดินสอ
บ่มีเหรอ
เฮากะกะตะเวทีกันทุกคนเลย
กระเตอะบ่แม่นดิ
กระเตอะ <laughs> อืมเอาเฮากะ
อืม
เดี๋ยวเตรียมตัวทุกคน อีกโบนานกันแล้ว ไป หาทุกคนหนึ่งในวันแม่เดี๋ยวเราจะโทรหาแม่เขาดีกว่า ก่อนที่เราจะมา อ่า อ่าหดน้ำดำหัวเนาะ เราต้องโทรมาบอกเพิ่นก่อน ทำไมไม่รับเลยล่ะ <laughs> น่าจะ
บอกรักมาม่ากับป๊าป๊า
ติดอะไรสักอย่างนะเนี่ย ฮัลโหลเอ้ย ฮัลโหลเอ้ย
เฮ็ดนักอยู่
เฮ็ดหยังอยู่แม่
อยู่นี่แหละบนมุงนี่แหละเย็น
เอาบ่ มุงนะ
อือ
อยู่เฉยๆเบิ่งนู่อ่ะปิ่นให้เราเบิ่งนู่
เอา คิดก้อนตรงนี้แหละเนี่ย
อื ม ผู้ได้นั่งอยู่น่ะอีพวกอ่ะ
ขึ้นฮอตโหบ่
เออกินทอดเลยเนาะ
ไปมัดหัวชวนก็มาพักผ่อนนะที่มาหู
เออ
อืมคิดว่า ดูว่าตาพ่อแม่สมองเครื่อง
หอนต้มหอย
เจ็บ
อ
พักืผ่อนอยู่
ม
ลมเย็นบิดเวทอยู่
อืม อยู่เฮือนนี่แหละ อยู่พี่พี่ อยู่พี่ เฮือนอาจารย์ผู้พี่แหละมา
เพื่อน เพื่อนจานนะ
แม่น
อาจารย์ฮะ
อาจารย์เพิ่น ไปจอบลองสองเต็นท์
เป็นไง
<laughs> อืม
มันยังเมื่อบ่
อะไรนะ
มันได้สิได้เมื่อ
หืม เมื่อได้ชิมมึงไง แม่ถามเมื่อได้ชิมมึงแม่พี่ปาดถาม
ยังเฮิงอ่ะ
เออ
ยังโดนอยู่นะ
มันโดนเติบอยู่ค่ะ
<laughs> ยังโดนเติมอยู่ค่ะเพิ่นว่า
เอาเลย
ยังล้นเตอ
ว่าว่าว่ามันกันได้ มื้อนี้ค่ะเป็นมื้อวันแม่วันนี้ค่ะ
นะ
เออวันแม่ของประเทศไทยที่เราก็เลยโทรหาที่เจ้า นี่
อืม
ว่าแล้วแม่
หนึ่ง
ได้แล้ว
สองสาม
เอาไปให้
สุขสันต์วันแม่เอาว่าสิห่วย
เอาพวงมาลัยสุขสันต์วันแม่
เมื่อสิโทรหาบริษัทได้โทร คืนนี้ก็ได้
นี่พวงมาลัย <laughs> พี่ปัดทำเอง
วันนั้นวันแม่นะ
ทำเพื่อให้ทำทำเพื่อให้เลยนะคะนี่
อันนี้ปาดเฮ็ดให้อันนี้ค่ะ เฮ็ดให้เขาก็เลยโทรบอกทางพี่ก่อน อ่ะมีแต่คนโทรหาแม่ว้ายนี่ <laughs> คนนั้นโทรหาแม่นะมึงก็ได้ หนึ่งในวันแม่ก็โทรหากันแหละเนาะ
จ้าซิไม่เท่าน่ะ
<laughs> บ่ฮ้อนบ่แม่
ฮะ
ฮ้อนอยู่บ่
บ่ฮ้อนปานใดลมมันลมมีดี
อืม
กลางเย็นกลางคืนนี่ได้ฮ้อน
เออ
กินข้าวแล้ว
เมื่อก่อนเอาปอกกระปามาจ้ำกิน
ว่าปลากระป๋อง
ปลากระป๋องกินปลากระป๋อง
กินอยู่กินอยู่
นำกันบ่
กินอยู่กินอยู่
อืม
เอาพระอาทิตย์เป็นสันเตะเลย
สุขสันต์วันแม่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวจะพอสุกสนวันแม่
สุกส้นจะเจ็บมันสุกมาแล้ว
สุกจนหัวลมปวด